สวัสดีครับ ผมนายณัฐนันท์ พิมพ์จุฬา ม.5/5 ครับ วันนี้ผมมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องใบงานอินโฟกราฟิก ใบงานที่1นะครับ เกี่ยวกับบ่อเกิดศาสนาครับ บ่อเกิดศาสนานี้มี4หัวข้อย่อยนะครับ อันแรกนะครับ หัวข้อที่1นั่นก็คือศาสนามาจากความกลัวครับ ความกลัวของมนุษย์ ในยุคแรกๆนะครับ มีความกลัวต่อเหตุการณ์ต่างๆ ทางธรรมชาติ หรือภัยพิบัติ เช่นแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด คลื่นยักษ์นะครับ หรือเขาเรียกกันว่าสึนามินั่นแหละครับ ซึ่งจากความหวาดกลัวเหล่านี้นะครับ ทำให้พวกเขาพยายามหาสิ่งที่มีอำนาจ เพื่อ มาปัดเป่าภัยธรรมชาติเหล่านั้นนะครับ พวกเขาจึงได้สร้างพระเจ้าขึ้นมาและความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้าก็เปลี่ยนแปลง ไปตามศาสนาและกาลเวลาครับ ส่วนหัวข้อที่2นะครับ ศาสนาคือผลของความโง่เขลา เหตุของความไม่รู้และความโง่เขลา ต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ของมนุษย์ทำให้ พวกเขาคิดว่า เหตุการณ์หรือปรากฏการณ์เหล่านั้นมีความเกี่ยวข้อง กับพระเจ้าและต่อมาได้เกิดศาสนาภายใต้ความเชื่ออันนั้นนะครับ 3นะครับ ศาสนามาจากความเชื่อ ผิดๆและบิดเบือนของมนุษย์นะครับ นักสังคมวิทยาบางส่วนมีความเชื่อพระเจ้าศาสนาเป็นผลจากประเพณีวัฒนธรรมเฉพาะของสังคมในยุคแรกๆนะครับ ซึ่ง รากฐานของมันมาจากความเชื่อผิดๆหรือการบิดเบือนนะครับ มีความเชื่อว่า เมื่อมนุษย์ยุคแรกสัมผัสได้ถึงความพิเศษที่แปลกประหลาด ความตื่นเต้น ความหวาดสะพรึง หรืออยู่ในสภาวะ ของคนที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นหรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าร่างทรงนะครับ ความหมาย ของศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเหนือธรรมชาติ จึงแล่นเข้ามาในความคิดของพวกเขานะครับ ก็เลยทำให้เกิด ความเชื่อผิดๆขึ้นมาครับ ต่อไปนะครับ หัวข้อที่4นะครับ ศาสนาคือผลจาก เศรษฐกิจนะครับ 2-3 ศตวรรษก่อนหน้านะครับ มีการนำเสนอทฤษฎี ที่ว่าศาสนาเกิดมาจากผลของเศรษฐกิจ โดยมี วัตถุนิยม เป็นผู้ยกทฤษฎีนี้ขึ้นมาอธิบายถึง เหตุการณ์ ถือกำเนิดศาสนานั้น ขึ้นมา นั่นก็คือ กลุ่ม มาโลกซินนะครับ กล่าวคือพวกเขามีความเชื่อว่าศาสนาและพระเจ้าคือผลผลิตจากการเกษตร เศรษฐกิจหรือผลผลิต จากบุคคลชั้นสูง โดยเฉพาะกลุ่ม นายทุน ผู้ที่มีความ มั่งมี เศรษฐี ซึ่งคนที่อยู่ชนชั้น ที่ต่ำกว่าไม่รู้ความลับหรือสิ่งนี้แม้แต่น้อยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ใบงานอินโฟกราฟิกของผมนะครับใบงานที่ 1 หัวข้อบ่อเกิดศาสนานะครับ ก็ ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ